6 เคล็ดลับขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าน้ำท่วมอย่างปลอดภัย ช้าแต่ชัวร์ ฝนตกถนนลื่น เราควรลดความเร็วเพื่อความปลอดภัย เพราะยางจะยึดเกาะกับผิวถนนได้ไม่ดีทำให้ลื่นล้มได้ บีบเบรกบ่อยๆ การกำเบรกบ่อยๆ ช่วยระบายน้ำออกจากผ้าเบรก และเป็นการเช็คเบรกเป็นระยะไปในตัวด้วย เว้นระยะห่าง เมื่อฝนตก ประสิทธิภาพการเบรก หรือการเกาะถนนจะน้อยลง ถ้าเราเพิ่มระยะห่างจากคันหน้า จะช่วยเพิ่มโอกาสหยุดหรือหลบได้ทัน ห้ามสตาร์ท ถ้าเครื่องดับระหว่างลุยน้ำ ห้ามสตาร์ทเด็ดขาด ให้เข็นรถไปในที่แห้ง แล้วเช็คว่าน้ำเข้าท่อไอเสียไหม ถ้ามีควรระบายน้ำออกให้มากที่สุด แล้วสตาร์ทด้วยเท้าแทนการสตาร์ทด้วยมือ 1 ฟุตเส้นตาย โดยปกติมอเตอร์ไซค์สามารถลุยน้ำได้ประมาณ 1 ฟุต หรือสูงไม่เลยทางเท้า ถ้าสูงขนาดนี้แล้วไม่ควรขับต่อ เพราะถ้าน้ำเข้าอาจทำให้รถพังได้ เช็คสภาพ เมื่อถึงที่หมายแล้วอย่าเพิ่งดับเครื่องทันที ควรติดเครื่องทิ้งไว้สักพัก เพื่อให้น้ำระเหยออกก่อน